สวัสดีครับ วันนี้มีพระมาให้ชมหนึ่งชุดนะครับ ในองค์แรกนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับรศ200นะครับ นี่ก็จะภาพผ่านการใช้หน่อยนะครับ นี่ หลวงปู่ทวดครับ บูชาแขวนและแคล้วคลาดนะครับ กระแสการปั๊มเยอะๆนะครับ ตัวหนังสือไหลๆรศ200แท้ดูง่ายนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นี่ ใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อแช่มนะครับ เหรียญไทยหลักไทยนะครับวัดดอนยายหอมนะครับ เหรียญนี้แกะสวยมากเลย ดูกระแสการปั๊มเต็มเหรียญนะครับ โคตรตอกคมๆดูกระแสการปั๊มเนี่ย ทำให้พระแท้ดูง่ายนะครับ เหรียญไทยรักชัย หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ตัวตัดตรงยุคนะครับ นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่สิมนะครับ วัดถ้ำผาป่อง นี่ทองแดงเปลือยนะครับไม่ได้รมดำนะครับ นี่ แกะสวยๆครับแกะบอกสวยๆหลวงพ่อสิมหลวงปู่สิม เส้นเสี้ยนเต็มครับ เส้นสายฝนเต็มเหรียญ เห็นไหมเห็นก็เส้นสายฝนเต็มเหรียญนะ ตัวตัดนะครับ ตัวตัดก็จะประมาณนี้ครับ เหรียญหลวงปู่สิมนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญตู้ไปรษณีย์นะครับ ของหลวงปู่ดุลนะครับ ปี2523นะครับ บนหูซ้ายของพระจะมีร่องนะครับร่องขีดเล็กๆนะครับ นี่จะสภาพผ่านการใช้หน่อยครับเอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับ รุ่นนี้จบที่ตัวตัดนะครับ สร้างปี2523 ตัวตัดจะอยู่ฝั่งนี้เห็นไหม ตัวตัดตรงนี้จะเป็นฟันเฟือง ช่วงแขนขวาขององค์พระนะครับจะเป็นฟันเฟือง รุ่นนี้ดูง่ายนะครับ เกก็เยอะนะครับ จบที่ตัวตัดก็ได้นะครับถ้าไม่อยู่ในเลี่ยม แล้วก็จะเป็นเหรียญเราสู้หมดเลย3เหรียญ บล็อกอะไรนะ บล็อกดอ2ขีดอ่ะ หน้าดอ2ขีดครับรุ่นนี้เนี่ยบนมือคุดมีก้อนเมฆปลายดาบมีจุด ตัวตัดก็จะต้องเป็นตัวนี้ ดูหูเหรียญนะครับจะมีรอยเฉือนหน่อยบนขอบหูตัวตัดขอบ บนนะครับเนี่ยมีรอยเฉือนหน่อย ตัวนี้ก็ได้เนี่ยบางทีพวกเนี้ย เดี๋ยวเทียบไปดูนะครับเทียบตัวตัดให้ดู นี่ก็ดอขีดดอ2ขีด เหรียญจริงผิวสวยนะครับในวิดีโอไม่ค่อยสวย เนี่ย หูเหรียญจะมีบนขอบบนนะจะมีเป็นรอยเฉือนอย่างเงี้ย ตัวตัดบางทีเนี่ยเห็นไหม บนมือคุดมีก้อนเมฆ เหรียญก็จะน่าจะดอ2ขีดกันแล้ว ใช่จริงด้วย ดูบนหูเหรียญครับ เนี่ยคล้ายๆรอยเฉือนเนี่ย เห็นไหม มันเว้าลงไป ตัวตัดฟันบางที เทียบสักคู่หนึ่งแล้วกัน ฝั่งนี้ ฝั่ง หูซ้ายขององค์พระเอ้ยหูขวาขององค์พระ นี่ เห็นไหม บังเนี้ย บังเหมือนกันเด๊ะๆ อันนี้ก็เหรียญ M16 ปี 2513ของหลวงพ่อแพรนะครับนี่เป็นบล็อกทองแดง บอกวิธีดูไปหลายรอบว่าบล็อกทองแดงนี่จะมีก้อนเนื้อตรงเนี้ย สภาพผ่านการใช้หน่อยนะครับไม่ใช้พุทธคุณได้ ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับหลวงพ่อแพร นี่ บล็อกทองแดง ตรงนี้จะปั๊มขยื่นหน่อยนะครับ ลอลิงวอแหวนมีเส้นขีดหูเหรียญแบบนี้ บางองค์ ก็จะปั๊มขยื่นร่องหูเหรียญก็จะเยอะนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ขยื่นไม่ค่อยเยอะ นี่ ยันพุทธซ้อน นี่ครับ เจอผมก็เช่าทุกสภาพครับเหรียญ M16 ปี 2513 นี่ชอบมาก โอเคครับ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ